Set my heart afire. Yeah.
สวัสดีชมท่านนะครับผมวันนี้ผมช่อง ซี เอฟ อาร์ นะครับวันนี้เราอยู่กับ Zx10r ของใครครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อเบนซ์ครับผม
ชื่อเบนซ์นะครับอายุเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
ครับ อายุสิบแปดครับผม
สิบแปดเท่ากันเลย
<laughs>
รุ่นมัธยม Bigbike เอ้ยอันนี้เราขึ้นมหาลัยยัง
ขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งครับผม
อ๋อปีหนึ่งเหมือนกันเรียนที่ไหนเอ่ยถามก่อนเรื่องส่วนตัว
ใช่ เรียนอยู่ บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือกลับบ้านมาอุบล
ใช่ครับผม
นี่
กลับวันหยุดยาวครับ
หยุดยาวเนาะวันนี้เรามาดู Zx10 นะครับผมตัวนี้เป็นเดิมๆเนี่ยโรงงานเป็นสีอะไรคันนี้
สีเขียวเลยครับผม
สีเขียวเนาะเออก็ว่าอยู่แต่มันจะสีดำหรือสีเทาหรือว่าสีอะไรดีกันนี้
ใช่ครับ ปีสิบแปดครับพี่
อ๋อนี่ปีสิบแปดใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นฝาเขียวใช่ไหมเขาเรียกว่าฝาเขียวเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ตัวธรรมดา
มันมีมันมีฝามีกี่สีใช่เองไม่อันนี้ไม่รู้เลย
ใช่ครับไม่แน่ใจแล้วมันจะมีฝาแดงด้วยมั้ยครับ
ใช่ใช่มีฝาแดง อืมคันนี้มือหนึ่งหรือมือสองคันนี้ที่ได้มา
ได้มามือสองครับผมได้มา
มือสอง
สี่แสนถ้วนครับ
สี่แสนถ้วน
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้ซื้อที่ไหนนะ
ซื้อที่ บุรีรัมย์เลยครับผมแต่ว่าได้มาจากคนปราจีนบุรีครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ให้เขามาส่งที่ ศูนย์คาวาซากิบุรีรัมย์ครับ
อืมอ๋อส่งศูนย์ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ มาส่งให้ฟรีเลย
อ๋อประมาณนี้ อันนี้หมดเยอะไหมสติกเกอร์มันเป็นชิ้นแยกเนาะ
เกอร์สติ๊กเกอร์นี่ ทำหลายรอบครับ
ทำหลายรอบด้วย
จะมีแบบเป็นพันสองพันบ้างครับ
โอ้
ทำเป็นหลายรอบจอดหลายครั้ง
อ่ารีวิวก่อนแล้วกันอ่ะรีวิวเลย ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนของแต่งอ่ะไล่ๆกันเลยเท่าที่จำได้เนาะเอาแบบ
เท่าที่จำได้
อืมเอาที่
ส่วนมากไอ้เนี่ย มันไอ้ ชิ้นหน้านี้ผมไปหุ้มมาครับ ใต้แฮนด์
อ๋อชิ้นนี้ มันเป็นชิ้นแยกหรือชิ้นรวมกัน
แยกแยกครับผม
อ๋อแยกเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าราคานี่ จำไม่ได้ครับทำช่วงแรกๆเลยครับ
อืม
พวกนี้ก็ติดมากับรถครับผม
อ๋อได้มา
ใช่ครับ
มือสองเลย
พวก subframe อะไรแล้วก็ครอบ arm มา สวิง arm เอาบอก
ไม่ค่อยเหลืองเนาะสีไม่ค่อยเหลืองเลยปกติเห็นหลายคันอยู่สีเหลืองออกมันออกคาร์บอนเหลืองอ่ะ
ใช่ ครับผม
เออดีดีดีจุดไหนเด่นๆเลยเนี่ย
เด่นๆนะครับ
วิง วิงเลต
วิ่ง เอ่อผมได้มาจากเป็นในในกลุ่มเลยครับพอดีเลื่อนไปราคาโปรโมชั่นผมได้มาแบบ
อ๋อ
คาร์บอนเลยสองพันห้าครับ
คู่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับคู่หนึ่งครับ
อันนี้ติด สาม เอ็ม หรือว่ายังไงหรือว่ายึดน็อต
ติดด้วยแล้วก็มียึดน็อตแบบ
อ๋อเจาะเลย
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเนาะถ้าเราไม่เสียดาย
ใช่ครับ มีมีคิ้วสำรองไว้อยู่ครับ
อ๋อแล้ว <laughs> ตกใจหมดนึกว่าจะเจาะเลย
ก็มี บังโคลนหน้าครับทรงแบบ จี พี ครับ MotoGP
เออทรงมันดูเพียวเนาะมันดูแบบ
มันปิดแกนครับอันนี้คือ ลายคาร์บอนอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่าคาร์บอนนี้พ่อผมหุ้มให้เองครับ
อืม อ๋อพ่อคุ้มให้คือ
ใช่ผมได้มาแบบงานดิบครับ
อืมงานดิบ
ใช่ครับ
เสียฝีมือพ่อไม่ธรรมดาเลย
งาน ใช่พ่อหุ้มให้แล้วก็ตอนแรกมันไม่ปิดแกนครับเดี๋ยวมาดูดูได้ ตอนแรกจะไม่ปิดแกนโช้คมากจะเห็นเหลื่อมๆแกนโช้คครับ แล้วพ่อพ่อก็เติมไปให้
อ๋อ ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับเติมไปให้
เออเนียนเนียน มันก็ดูได้นะไม่ได้ไม่ได้แย่เลย
ใช่ครับนี่แกกำลังหัดหุ้มให้ชิ้นต่อไปแกจะหุ้มคิ้วคาร์บอนให้
เออต้องหุ้มแล้วตรงนี้นี่ต้องเป็นคาร์บอนแล้วจริงๆตรงนี้
ใช่ครับเดี๋ยวพ่อจัดการให้
เอ้ยพ่อสุดจริงคันนี้
เอาล้อเลยแล้วกันครับ
ล้อเลยเนาะ
ล้อผมได้มาติดรถมาแล้ว
อ๋อเป็นของยี่ห้ออะไรเอ่ย
เป็นของ โอ แซด ผม
โอแซดนะ
ครับผม โอ แซด ครับ
โอ้สุดจริง ของแท้
แต่ว่าได้มาจะเป็นสีดำครับผม
อืมสีดำ
ดำโรงงานแล้ว แล้วผมส่งไปได้มาครับ
อ๋อไปได้มาเนาะ
ครับผม
สีมันไม่ลอกเนาะถ้าได้มาหรือว่ายังไง
ใช่ครับมันมันน่าจะทนมากเลย
โอแซดนี่ราคาสูงอยู่เนาะ
เอา โอน่า เดี๋ยวนี้ผมเห็น เดี๋ยวนี้ห้าก้านไม่ค่อยเห็นเลยครับเห็นแต่พวกหกก้านครับ
เหรอ อันนี้กี่ก้านเนี่ย
อันนี้ห้าก้าน
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ราคามันเท่าไหร่
น่าจะหายากเหมือนกันห้าห้าก้าน
แล้วก็ จะเป็นพวกไล่น็อตหน่อยครับนิดหน่อย
ไม่น่านิดหน่อยนะ <laughs> ดูทรงไง
ไทเทเนียมนะครับ
อ๋อเป็นโปรโบใช่ไหมหรือว่าอะไรหรือไทเทเนียมปกติ
ผมสั่งเขาแค่ว่า ผมอยากได้น็อตไทเทเนียมแท้ครับ
อืม
ก็ให้เขาส่งสีมาผมก็ขอเป็นสีม่วงประมาณ
โอเค โอ้โห
ประมาณ
เยอะด้วยนะ
สามสิบตัวมั้งครับ
โอ้โหอันนี้คือนิดหน่อยฮะ
ใช่ครับ
นิดหน่อยสามสิบตัว
ชุดหน้า แล้วก็จะมี เนี่ยครับ ฝาถัง
ฝาถังเนาะ อันนี้ทรงโหนกไหมหรือว่าเป็นปกติเลย
อันนี้ครอบถังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ทรงโหนกครับผม
อ๋อโหนกขึ้นเนาะ
ครับผม
เป็นไงสิบขี่มันต่างกับอันเดิมไหม
ปกติแล้ว ตอนแรกก็นึกว่าจะติดท้องอะไรที่เขาชอบอันนี้กัน
เออเออ
มันก็ปกติครับกลับได้ปกติเลยครับ
ใช่ใช่ อืมมีปัญหาเนาะ
ไม่ครับ
กระชับขึ้นไหมเวลาเราเอ่อกิฟ เราขาเรา
ขับสนุกแล้ว หมอบมันแล้ว
ใช่ไหม หมอบมันเลย
ใช่ครับ
รถมันหมอบไปแล้วหมอบอีก
ใช่ครับ
โอ้โหสามสิบจุดจริงๆ ตรงนี้โซนนี้ละ ใกล้ๆแล้วท่อ SC Project
ใช่ SC Project
อันนี้เป็นรุ่นอะไร Project ซี อาร์ ที เหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ งานแท้เพิ่งเคยเห็นงานแท้เนี่ย สวยจริง เวลาเชื่อมเลย
ได้มาราคาอ๋อพอดีครับ
เป็นเท่าไหร่นะ
ได้มาได้มาหมื่นเก้าครับผม
โอ้โหหมื่นเก้า
ตอนแรกสองหมื่นครับผม
อ๋อสองหมื่น
ต่อราคาเขาหนึ่งพัน
อันนี้มือมือหนึ่งหรือมือสอง
มือสองครับ
อ๋อ มือสอง
ใช่ครับหมื่นเก้า
โอ้ ไม่มีตำหนิเนาะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีตำหนิอะไร
ใช่ครับอ่ะไม่ค่อยมีครับ นิดเดียวครับ
ไม่มีไม่มี สวยสวยสวย เดี๋ยวต้องฟังเสียงท้ายคลิปแล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวตำรวจลง
แล้วก็ เป็นบังโคลนหลังครับ ทรง จี พี ครับ
ทรง จี พี อีกแล้ว
ให้มันเป็นเหมือนบังโคลนหน้าครับ ทรง MotoGP ครับ
ใช่ใช่ใช่ มันสวยตั้งแต่ติดวิงแล้ว จริงๆ เนี่ยทรงมันก็จะดูเพียว
แต่ว่าได้มาราคาดีเหมือนกันครับ
ๆอืมเท่าไหร่เอ่ยคันนี้
ได้มาสามพันห้า
เฮ้ย อ๋อสามพันห้า
ปกติเขาขายกันประมาณห้าถึงหกพันนะครับ
เออ ใช่ใช่เห็นเขาขายกันห้าพันหกพัน
ใช่ครับ
นี่ได้มาสามพันโคตรถูกเลย
ราคาดีแล้ว ใช่ครับ แล้วก็จะเป็น
ครอบสวิงอาร์มไหม
ปั๊มหลังแล้วกันครับ
อ๋อ ปั๊มหลังก่อนเนาะ
ข้อสวิงอาร์มนี่ผมมันติดรถมาอยู่แล้วครับ
อ๋อ ติดรถมาเนาะ เลยไม่ไม่ได้รีวิว
ใช่ครับ
โอเค โอเค
ก็จะเป็นปั๊มหลังโลโก้แดงครับ
ปั๊มหลัง โลโก้แดงด้วย สุดจริง
ใช่ครับ มีขาจับ อาร์ เอส วี ครับ
ไอ ซี ขายจานนี้โคตรแพง ใช่ไหมอันนี้
ผมได้มา อันนี้มีคนบอกคุ้มครับ
รอ
ใช่ผมได้มาสายถักแล้วขา
อืม
สองพันห้าเองครับ
เออ เอาดี
คุ้มมากครับ
โคตรถูกจริงนะ
ใช่ครับ แล้วก็ปั๊มนี้ด้วยปั๊ม ปั๊มผมไม่มีตำหนิเลย ผมได้มาสี่พัน สี่พันถ้วนครับ
มันก็ถูกเกิน เออ คุ้มคุ้มจริง
<laughs> มีคนบอกชุดหลังเลยคุ้มครับ
ชุดหลังแล้วเป็นของแท้ด้วยไง ประเด็น
ใช่ครับ แล้วก็มีน็อต ไทเท เจ็ดตัว
โอ้ โห
หกเจ็ดตัวหกหนึ่ง หก
ไปจอดที่ไหนก็เสียวจริงๆ
หกตัวนี้ก็ อยู่ประมาณ พันสองครับ
โอ้โห
มันเป็นชุดครับ
อืม เป็นชุด
ใช่ครับ ชุดปั๊มหลังพันสองครับ
ประมาณนี้
ใช่ครับ
โอเคมีตรงไหนอีก
แล้วก็ มีโช้คหลังครับ เป็นโช้คเดิมนะครับ แต่ว่าส่งไปทำสีครับ
อ๋อ เอ้า
แล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์โอลีนครับ
อ๋อ อ๋อ ไปโชคเดิม
ใช่ครับ
สติ๊กเกอร์เนาะอันนี้
ใช่ครับ
อืมอืมเออ เอาซะเนียนเลย
ใช่ครับเนียน
เนียนจริง เนียนจริง เดี๋ยวต้องลองแล้ว
เป็น
โช้คหลังเหลืองเหมือนกัน
เกียร์โยงครับ แต่ว่าเกียร์นี้เป็นแบบเกียร์กลับนะครับ
อ๋อ เกียร์ reverse
ใช่ครับ
MotoGP อีกแล้ว
ใช่กลับ
คันนี้นี่
แต่ผมชอบทรงมันเลยเนี่ยก็ทำทั้งบังโคลนหลัง
อืม
ถังโหนก
ใช่
บังโคลนหน้า ให้มันทรงแบบคล้ายๆรถสนามเงี้ยครับ
ถ้าเป็นรถสนามเนี่ย จริงๆอ่ะ มันใกล้จะเหมือนแล้วนะ จริงถ้าใส่
<laughs>
fairing แบบ fairing จีนเนี่ย สีเรียบเนี่ย
ใช่เลยครับ
ใช่เลยจริงๆ
ใช่
พร้อมลง แต่อย่าไปลงสภาพนี้นะเสียว
ครับผม เออมีฝาถังเนี่ยครับกดไวครับ
อ๋อกดไว้
กดแล้วหยิบ ออกเลย
อ๋อ
โดนดูดน้ำมันได้ง่ายเลยแบบ
โดนดูน้ำมันฮะแต่มันก็ข้อดีคือมันปลดไวแหละมันไม่ต้องเอากุญแจมาเสียบ
ใช่ครับบางทีกุญแจ
สะดวก
ZX นี่ถอดยาก
มัน
บางทีไขยากเนี่ยครับ
เป็นเกือบทุกคันน่ะ
ใช่ครับ
เท่าที่ลองไขมา
ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีก
เอาปลอกแฮนด์โดมิโนครับ
โดมิโนเนาะ อันนี้น่าจะใช้งานมาค่อนข้างยาวนาน
มือช่างครับจอดบ่อยช่างจับบ่อย
อ๋อ อ๋อ
จอดใส่ของแต่งครับประมาณ
คันนี้รถอยู่อู่ <laughs> ประมาณนี้
ใช่ครับรถนอนอู่อย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไออันนี้ อันนี้ติดฟิล์มหรือว่าอะไรหรือว่า
ติดฟิล์มมาใช้สติกเกอร์ติดมา
ติดฟิล์มเหรอ อ๋อแล้วมันมันเห็นไหมเปิดไฟติดไหม
มันเป็นไฟสูงครับฝั่งนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ส่วนมากผมใช้ไฟนี้
อ๋อใช้ไฟต่ำไฟต่ำก็โอเคเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเรื่องการใช้งาน
มองเห็นครับ ใช่ครับใช่
คันข้างหลังเนี่ยคันอะไรอ่ะคันนั้นอ่ะ
อันนี้ของพ่อครับ
โอ้วันนี้มาสองคันนะครับผม
สติกเกอร์เนี่ยผมคิดเอาเองเลยครับ
ไหนไหนตรงไหน
พวกสติกเกอร์ตรงนี้ ชุดนี้ครับ
อ๋อคือออกแบบเอง
ใช่ครับ แบบว่าผมใช้ iPad แฟนครับผมแล้วก็
อ๋อ
เอ่อวาดทับ
เออใช่ใช่วาด
ระบายทับดูว่าผมอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้
เออแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็ส่งให้ช่างเขาไป
เออดีดีดี
ติดสติกเกอร์ให้
ไอเดียดีจริง ถ้าสั่งตามร้านแล้วมันมีคนใส่กันเยอะเอออันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากกว่า
ใช่
อันนั้นอ่านว่าอะไรตรงตรงกลาง
นะครับ
ไอ้คำพวกเนี้ย พอหรือมีคำไหมมันเป็นคำไหมหรือว่าอะไร หรือเป็นลายเฉย
มันเป็นลายเฉยๆมาครับผมไม่แน่ใจมันมาอย่างนี้เลยครับเนี่ยมันเป็นสติกเกอร์ครับ
ใช่ไหมมัน อ๋อ
ใช่ประมาณนี้ครับแล้วก็
โอเคประมาณนี้
มีครอบถังหน้าครับ
อ๋อข้างหน้าอีก
คาร์บอนครับ
คาร์บอนด้วย
ใช่ครับได้มา
คาร์บอนหมดเลยอะนะคันเนี่ย
ผมได้มาพันห้าครับ
พันห้าอีกแล้ว
ใช่ครับ
ไปเอาราคามาจากไหนเนี่ย
ราคา ราคาร้อนครับเจอ
ราคาร้อน
เลื่อนผมชอบเข้ากลุ่มทุกวันครับ
อ๋อ
เข้ากลุ่มไปดูพวกของแต่งทุกวันเผื่อเจอปุ๊บผมก็ทักไปขอเอาเลยจบเลยครับ
อ่ะ โอ้โห ถูกจริงราคาพันห้านี่คือของแต่งหกห้าศูนย์เลยนะแต่ละชิ้นเนี่ย แบบถูกๆเลย
เอาอกล่างครับ
เอออกล่างลืมได้ไง นี่
อกล่างสนามครับผม
สนามด้วยมันต้องคอนเซปต์คันนี้คือสนามล้วน
ใช่ครับแต่ตรงนี้ไม่ชอบอะไรมันโล่ง
ๆอ๋อ
ดูโล่งๆทะลุไปเลย
ก็โอเคละสวยละ
ครับผม
ไม่ไม่ติดล้อใช่ไหมเวลาเจอหลุมเจออะไรมันไม่ติดขัดใช่ไหม
ไม่ไม่ครับยางหลังยางก็ ยางนี่
เออใช้ของอะไร
ยางเป็นกิราลี่มา แต่ว่าได้มาคุ้มมากครับ
โดดล้อครับ
คู่หน้าหลังผมได้มาสามพันเจ็ด
อ๋อ เฮ้ย โดนแย่งโดนแย่งซีน
โดนเลย
โคตรโดนอ่ะแลมโบกินี่
รอรอ เอาทีเดียวผมนี่อยากกลับบ้านเลย
เอออยากกลับบ้านแล้วไม่อยากทำคลิปแล้ว
ไม่อยากเลย
โดนเชนเกียร์ใส่ด้วยแล้วประเด็น
เมื่อกี้ซูเปอร์
ไม่ไหว ไปเหลือตรงไหนอีกของเรา น่าจะหมดยัง
น่าจะหมดแล้วยางนี่ก็คุ้มๆแล้ว
ใช่ คลิปคลิป
สลิปเลยขับมันๆเลย
สลิก
มีแผนลงสนามไหมครับ
เออ
มีแผนลงสนามไหมนอ
ไม่มีเลยครับไม่มีเวลาด้วยครับประเด็น
เตะบอลใช่ไหมเรา
ใช่ครับเตะบอล
เออ
เตะอย่างเดียว เวลาว่างไม่ค่อยมี
ขอฟังเสียงท่อเลยดีกว่า
ได้
คนอาจจะรอแบบสิบห้าทีแล้วมันแบบ ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้
เครื่องร้อนๆเลย
จัดเลยครับจัดเลย
ยังยัง
<laughs>
มันจังดังเหลือเกิน
ถ้าขี่มาในอุโมงค์นี่สุดยอด ประมาณนี้ เบิ้ลเลยลองเบิ้ลดูไม่มีปัญหา
หมา แต่เขาด่า
อะไรนะ
แต่เขาด่า
เดี๋ยวเขาด่าเอาเนาะ โคตรสุดเลย
ถ้า ถ้าเวลาเครื่องเย็นมันจะโอ้โหดังมากครับดังมากแต่ว่าอันนี้มันอุณหภูมิแปดสิบห้าแล้ว
ใช่ใช่ แปดสิบห้าแล้วก็โอเค
ก็ร้อนอยู่
อืม
แต่ไม่ค่อยลั่นมาก
ร้อยสิบเนี่ยโอเคไหมครับ
<laughs> อุณหภูมิร้อย
น่าจะจอดแล้วร้อยสิบ
<laughs> ร้อนจัด ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราพูดถึงการใช้งานแล้วกันว่าเออสองปีเนี่ยเป็นยังไงกับคันนี้
ทุกวันนี้ก็ ออกมาสองปีปัญหาผมส่วนตัวผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ไม่เคยเจอเลยครับ เพราะว่า ผมว่ามันขับง่ายดีครับ
ง่ายเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้อัพมาจากหกห้าศูนย์หรือเปล่า
ใช่ครับคัน
อันนู้นเนาะ
ตอนแรกขับกับพ่อเลยครับ
อ๋อขับ
ตอนแรก พ่อผมไม่ค่อยขับพ่อทำงานอย่างเดียวก็เลย ขับแต่คันนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ
อะไรเป็นของพ่อแทน
ใช่ครับก็พออัพมาเป็นพันเนี่ย คันนู้นไม่จับเลยครับ
ไม่ชอบ
ไม่จับเลยครับ
<laughs> แน่นอน
มันขับคนละ feel เลยครับอันนั้น
ใช่
มันจะแบบความรู้สึกเรามันแบบ คันนั้นมันช้าไปแล้วครับมันเบา
ดี อืม โดนแทงโดนแทงด้วย
คัน ขอโทษครับ
ไงขี่ได้ขี่เป็นมันต่างกันไหม
ใช่ครับประมาณ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเค
โอ้ยเดี๋ยวเล่นเล่นเยอะไม่ดีครับเดี๋ยวแบบเดี๋ยว
โอเคประมาณนี้แหละแล้วเรา เอาไว้ว่ากันอีกทีอยากฝากถึงคนที่กำลังออกรถ Bigbike ยุคนี้ไหมเพราะว่ายุคนี้มันเริ่มแบบ drop ลงแล้ว
กลาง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 
เออจางลงแล้วคิดว่ายังไงดี สำหรับคนที่แบบ งบ อยากอยากออกอ่ะเออเอาง่ายเออ
อยากออกแล้ว
ใช่ใช่คิดว่ามันดีไหมตัวพันเนี่ยหรือว่าควรไปซื้อรถเล็ก หรืออะไรดี
ตอนที่ผมซื้อครั้งแรก ใจผมอยากได้ เอส พันนะครับ แต่ว่าแบบงบมันไม่ถึงครับ
อืม
ก็เลยเห็น ZX มันสวยดีครับ มันแบบขับแล้วมันถูกใจครับ ลองขอลองแล้วขับก็โอเคครับแบบทรงอาจจะหมอบหน่อยแต่ก็ถูกใจครับผมก็
ราคามันก็ไม่ได้แพงมากเนาะ
ใช่ครับ ZX เดี๋ยวนี้ถึงจะพันซีซีแต่ว่าแบบมันจับต้องได้ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันจับต้องได้
ใช่ครับ ก็อยู่สามแสนกว่าๆก็ได้แล้วครับคันนี้
ใช่ยุคนี้มันง่ายไปหมด
ใช่ ใช่ครับ
แต่เงินหาไม่ง่ายเลย
ใช่ครับ
ซื้อซื้อได้ service ได้หรือเปล่า
service ให้หรือเปล่านี่แหละปัญหาคนจะลืมไงคนมักจะลืมว่า service เนี่ยไม่ต่างกับรถเล็กหรอก
นี่ร่องอะ
อันนี้ service เป็นยังไงคันนี้เคย service ยัง
ของผมให้อาจจะมีช่างที่อยู่บนนี่แหละครับเป็นแบบสนิทกันมากครับ
อืม
ก็จะฝากให้แกทำตลอดครับ
อ๋อ
แต่ราคานี่พ่อจ่ายครับ พ่อจัดการ
อ๋อราคาพ่อจ่ายเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
พ่อจ่ายลูกขี่ประมาณนี้เนาะคอนเซ็ปต์
ใช่ครับ ใช่ พ่อจัดการให้ทุกอย่างครับ
ไม่ต่างกันหรอก
จริงเราก็ไม่ต่างกันมากโอเคก็ประมาณนี้แหละเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาฝากปิดคลิปหน่อยฝากปิดคลิปหน่อยครับ
ใช่ครับ ครับผม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยครับ
เออฝากฝากหน่อยมีมีลิงก์
เอ้ยฝากเพจฝากเพจ
เออฝากไปมีลิงก์ข้อมูลไหมอยากโปรโมทตัวเองอะไรในคลิปนี้
เผื่อ
มี
สาวๆไปจีบ
มีไอจีครับผม
ไอจีด้วย
ครับผม N
มีชื่ออะไรแปะไว้หน่อยแปะลิงก์ไว้
โสดนะครับโสดจีบจีบได้จีบได้ไม่มีแผน
สวยไหมสวยไหม หยอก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 
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวโอเคโอเคอันนี้ก็ชงจังเลยโอเคครับผมไปเอาไว้เจอคลิปหน้าผมไปแล้ว
โอเคครับ